สวัสดีครับพี่น้องอสสสมที่รักและเคารพทุกท่านครับ 20 มีนาวันอสมแห่งชาติครับวันนี้นะครับกว่า 30 ปีที่ผ่านมาแล้ว พี่น้องอสมได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งเพียงไรนะครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งจนเป็นที่ประจักษ์และได้รับการยอมรับจากพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์โควิด -19 นี้นะครับ พี่น้องอสสอสมมีบทบาทอย่างยิ่งในการดูแลประชาชนนะครับสำหรับ 20 มีนา วันอสมแห่งชาตินะครับผมก็ขออำนวยพรให้พี่น้องอสสอสมทุกท่านนะครับ มีความสุขนะครับแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ จะได้มีเวลาที่จะอุทิศและสร้างคุณประโยชน์แก่พี่น้องประชาชน และเป็นประโยชน์ ต่อ ระบบสุขภาพ ของกระทรวงสาธารณสุขต่อไปนะครับ พี่น้องครับสำหรับวันนี้นะครับหมอชาติมีข่าวดีมาบอกก็คือว่า พี่น้องท่านใดที่เกิดวันนี้นะครับ 20 มีนาคม หมอชาติ มีหมวกมาแจกครับจำนวน 5 ใบ ครับกฎกติกาก็คือนะครับพี่น้องอสสสมที่มีวันเกิดวันนี้นะครับ ท่านต้องกดติดตามเพจ หมอชาติอยากเล่านะครับแล้วก็ ท่านแสดงบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดนะครับซึ่งตรงกับวันที่ 20 มีนาคมนะครับวันอสมแห่งชาติ รวมถึงบัตรอสมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามีช่องทางติดต่อกันนะครับ ท่านส่งเอกสารหลักฐานมานะครับ 5 ลำดับแรกนะครับหมอชาติแจกหมวกอสมนะครับส่งถึงบ้านเลยนะครับอย่าลืมนะครับ แคปหน้าจอที่ท่านกดติดตามเพจหมอชาติอยากเล่านะครับแล้วก็ แนบ บัตรประชาชนและก็แนบ บัตรอสมนะครับ3อย่างนะครับ เดี๋ยวส่งทาง inbox นะครับไม่ต้องโชว์ที่เพจนะครับไม่ต้องโชว์ที่เพจนะครับ เพียงแต่ท่านแสดงตนที่เพจก็พอนะครับ5ลำดับแรก นะครับใต้คลิปนี้นะครับใต้คลิปนี้ที่เพจเท่านั้นนะครับ และเอกสารนั้นให้ส่งใน inbox นะครับสำหรับพี่น้องอสสสมนะครับที่มี วันเกิดนะครับในวันที่ 20 มีนาคม แล้วก็มี เอกสารครบนะครับพร้อมที่จะแสดงและก็รับรางวัลนะครับท่านจะต้องแสดงตนภายใน 31 มีนาคมนี้นะครับ หมอชาติก็จะได้จัดส่งหมวกไปให้ถึงบ้านเลยนะครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้นะครับหมอชาติก็มีเรื่องที่จะคุยกับพี่น้องเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตาม YouTube หมอชาติอยากเล่าแล้วก็ เพจ Facebook หมอชาติอยากเล่านะครับ ท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆก่อนใครเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ